โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห นี่มันพาสุ่มเกิดนี่หว่า พาสุ่มเกิดไปเจอคอสตูมแมใช่ไหมเนี่ย นี่นะ โอ้โห นี่เลยนี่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  เอ้าฮัลโหล สวัสดีครับทุกท่าน เราอยู่กันในเกม Mini World นั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นในใน map ชื่ออะไรวะ ชื่อ Siren Head วันนี้ผมจะมาเล่นในเล่น map ของ Siren Head กัน แต่ว่าแล้วมันมาที่นี่ทำไมเนี่ย เออ ซึ่งเราเราได้มีคนมาขอใน ในช่วง เมื่อวันพุธที่ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะน่าจะเป็นวันพุธที่แล้วเนี่ย อ๋อเสียรถ รถดังตลอดชีวิตผ่านรถตลอด ซึ่งวันพุธที่แล้วมีคนมาขอ ขอเล่น map ให้พี่เล่น map นี้ได้ จัดให้ครับ จัดให้ ไปดูเลยไปดูกันเลย let's go ไปดูกันเลย let's go let's go อ่ะ ที่คีกด อ่ะ โอ้ อ่ะโหโอ้โห ไปลุมศพอืม มีใครตายบ้างเหรอ เอาสิว่า เอา อนุสาวรีย์ไม่มี ไม่มีชื่อแล้วเอาป้านุศพมาทำไมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปมา มาใช่วะใช่วะเฮ้ยมันมันแปลกๆวะ ไม่ไม่โอเคมัน ว่าแต่โอ้ใช่แล้วก็มี คุณเห็นอะไรไหม คุณเห็นอะไรไหม นี่ยังไม่ทันได้เห็นแนะนำของอะไรเลย item อะไรบ้างแต่นี่มาเจออะไรไปแล้ว แต่ว่าอะไรเนี่ยแต่ว่านี่มีอะไรโอ้โหไฟฉายอันนี้อะไรวิ่งอ่ะฮะ อ๋อนี่คือราคาของราคาของ เปิดสูตรราคาฮะแล้วก็ว่าไปหาเจ้าของโอเค เออโอเคเราทำไงล่ะโอเคแล้วต่อไปต้องวิ่งเตรียมไว้ก่อนเลยว่ะ เฮ้ยบอสเหรอมันใช่เหรอมาดิ บอส เออ ฮูฮูฮูเดี๋ยวเดี๋ยวฉันว่าวาร์ปเถอะวาร์ปเลยวาร์ปดิวาร์ปวาร์ปโอ้อ้าววาร์ปดิ เออวาร์ปวาร์ป come on oh no oh shit เยี่ยม ได้ตาไปแล้ว กาเฟลคุณได้ตาไปแล้วเยี่ยมขอบคุณมากเลย พี่เขาไม่ไม่เกิดมาเนี่ยกันนะโอ้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้อ่ะเศร้าเถอะ เอาแต่วันนี้ไว้ทำอะไรอ๋อวิ เออไม่มีอะไรแต่ว่าแล้วเราไปอยู่ที่ไหนเนี่ยเออนั่นสิพี่ว่ามันหายไปไหนเนี่ย โอ้โห โอ้ ฮะ เอ้า อ่าเพิ่งรู้เองด้วย อ่าเพิ่งรู้ตัวเอง โอ้โหโอเคเราจะไปไงต่อ แล้วคุณตายไปแล้วเออแล้วแล้วถ้าตายแล้วจะไปไง เดี๋ยวนะ อะไรเฮ้ยอะ มีบรรยายแปลกๆ เอาไป โอ้โห Oh my god ดูอยู่ในนี้ดีกว่า แต่ว่าเราไปทางนี้ก็ได้วะ เออเราก็ส วาร์ปดิอ่ะไม่วาร์ป วาร์ปดิเอ้าวาร์ปดิเฮ้ยโอ้ช่าเถอะไปแบบก็ได้เอาไปตัวเองก็ได้อะไปก็ไปเอ้า แต่ว่า แล้วจะให้มันทำยังไงเนี่ยโอ้โห โอเคโอเคไปก็ได้ อ่าแต่ว่าอันนี้ใช่ไหม อ้าว รู้ได้แต่ไหนก็ไม่บอก อะไรเนี่ยไว้หาอะไรเนี่ยว่าไปหาเจ้าของ เอ้ยเพื่ออะไรเนี่ย โอ้โหเปิดทำไมมีแต่เพชรวะอ๋อโห อันนี้อะไร ว้าว โอ้โหมีราคาด้วยอ๋อเยอะโอ้โหโอ้สิบบาทสิบถั่วเออมีราคาใหม่โอ้ดีจริงๆเลยมันอะไรเนี่ยอือหือ หิวข้าว <laughs> ไม่ใช่โถ่ยโอ้โหโอ้ยเงินเท่านั้นหรือเปล่าสี่รูสี่รูฮะ สี่รู <laughs> สี่รู สี่รู what อะไรอ่ะสี่รูไม่ได้ไฟเลย เอาเอาไว้เอาไว้ทำอะไรเสียบตัวเหรอถุยถุยทะลึ่งนะคนเราทะลึ่งจริงว่ะเออโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูก่อน ว่าแต่ว่าอันนี้อ๋อนี่อ๋อไปหาเจ้าของ ว้าวนี่มันอะไรอ่ะฮัลโหลเฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะนี่มันคืออะไรนั่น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 โอ้โหนี่อะไรอ่ะ ฮะ นี่อะไรเนี่ยเอออันนี้เนี่ย บาเบตนิวตัวอะไร เฮ้ยเดสิบเจ็ดนี่มันโอ้อันนี้จะเคยดูจากในช่องพีแบงเซบิงเซบิงมาเนี่ยไอตัวนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับหนอนเออหนอนใต้สะพานนี่แหละมันเหมือนกันเลย Cat to Dog วีสอง ห้าสองโอ้โห เฮ้ย costume นี่มา costume แมน ว้าสีฟ้าสวยโอ้โห โอ้โหเฮ้ย Siren Head มันตัวใหญ่ขนาดนี้วะเฮ้ยตัวใหญ่อะโอ้โหน่ากลัวนี่อะไรอะ เฟรชเอ่ออะไรเนี่ยอ่าเฟรชเอ่อซาเเอ่อ good good boy เหรอ good boy what what อันนี้อะไรอ่ะอืมไอตัวนี้ มันคล้ายตัวไหนวะอ๋อไอตัวนี้ อะไรวะมันอันนี้ตัวอะไรวะเออ อันนี้ล่ะ อ๋อไอตัวนี้เป็นน่าจะเป็นมิตรไอตัวนี้ไม่ไอตัวนี้ไม่อันตรายก็ดีละ แต่ว่ามันดูเยอะจังเอ้ยมันอะไรไอ้นี่อะไรเนี่ย ไอ้สีสีสีชมพูแน่ละจังเลย เอาเอาได้ไหมไม่ได้โอ้ โหนี่ไอ้เราที่เราเจอไอ้ตัวนี้ไงเจอเลยตัวแรกเด็ อืมโอเคอ่ะ เดี๋ยวนะอันนี้อ๋อ cat to cat โอเคอันนี้ฉันรู้จักรู้จักตลอดเลย ดาวยูทูบเบอร์เทพทรูเฮียนี่เราชมชมหนึ่งดาวอะ โอเคเราจะออกนี่วะ เออไม่ใช่ ไม่ใช่เอา เอ้ย กดนี่เออ เออโหอุ้ย โดนถ้าโดนแล้วมันจะเป็นอะไรใช่ไหมเนี่ยเอาเอาไม่เป็นไรด้วยแต่ว่าแล้วจะให้ทำไงอ๋อจริงด้วยแล้วแผนเซโซแล้วก็ไปสู้กับบอสอะไรสักอย่างเออใช่ไซเลนเฮดเออใช่ใช่ใช่แต่ว่ามันมีหลายตัวจังเลย จะรู้ได้ไงเนี่ยว่ามีหลายตัว แล้วจะรู้ตรงไหนเนี่ยสถานที่มันหลายที่เหลือเกินเว้ยเปิดไฟหน่อยดิเออเดี๋ยวสิทำไมไม่ซื้อปืนก่อนขอไปรับไปนะแวบแวบโอเคอะ ซื้อปืนก่อน ซื้อปืนต้องใช้ถั่วสักนิดนึง พี่ไม่อยากจะใช้ถั่วเลยแต่ช่วยไม่ได้พี่ขอซื้อถั่ว แต่กันไม่ใช่ซื้อถั่วดิซื้อปืนโอ้ยเดี๋ยวจะมา อ่ะ ซื้อเลย และ ได้มา ฮะเฮ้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  what no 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 โอ้อุตส่าห์ซื้อมาเว้ยเสียตังค์หมดไม่ได้ตัวไม่เอากันได้เว้ย โอ้โห โอ้อุตส่าห์ซื้อมาก็เสียตังค์เลยไม่ได้เลยไม่ได้เลยเออก็ได้ไม่เอาก็ได้เลยแม่ โอ้ยตรงนั้น เสียรถยังตลอดเลยทั้งชีวิตเออแต่ว่าตรงนั้นอะไร มันน่าจะมีอะไรที่เราไปแบบเอ้ยอะไรวะเอ้ยละละ โอ้อะไรเอ๊ะเอ๊ะ ทำไมมันแหลกแหลกนิดหนึ่งโอ้ขอขอไปด้วยมันแหลก ว้าวนี่มันอะไรอ่ะวันนี้พวกโอ้โหคาวี คุยกัน
何？お前はもう死んでいる。
คุยกันได้ไหม อ้าว โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหนี่มันพาสุ่มเกิดนี่หว่าพาสุ่มเกิดไปเจอคอสตูมแมทใช่ไหมเนี่ยนี่นะ โอ้โหโอ้โห เออเฮ้ยมันมีประโยชน์อะมันเฮ้ยมันบอกเฮ้ยทำไงวะ อยากได้แต่ว่าแล้วจะให้ซื้อไงเนี่ย เอ่อ costume อ๋อต้องสู้กับบอสทุกตัวเหรอตายละพี่ไม่อยากจะซื้อ เอาไปว่าเดี๋ยวพี่จะสู้กับบอสเอาสามตัวพอแต่ว่าทำไมมัน โอ้ โอ้ God อย่าเจอเลยอย่าเจอเลย เฮ้ยจะเฮ้ย What อืม เฮ้ฮะฮะ โอ้ที่แท้สาวสาวไฟเน่นเถอะเอ้ยอุ้ยอ่ะผีหลอกหายเลย โอ้โหนี่ไง costume ใช่ไหม เฮ้ยตอนเรามันซื้อไปไหน เอ้ยไอ โอ้โหโอ้โหอุ้ยอะไรอ่ะเอ้ยดาอุ้ย damage เลยตายตายแล้วโอ้พระเจ้าเฮ้ย อันนี้ทำอะไร เอออุ้ย เดี๋ยวนะใช่ warp เหรอนี่มันอ๋อฮิว เฮ้ยน่าจะมีของแหละของพิเศษของพิเศษของของไม่มีโอ้โหของก็ได้ไปจะตี costume man costume ไอ้ costume สงสัยพี่ก็ต้องทำอะไรสักอย่างแหละ แต่ทำไมเลือดมันเยอะขนาดนี้เนี่ยโอ้โห ตีหัวไหมตีหัวได้ไหมอืมตีหัวอืมอืมตีหัวโอ้โหไม่อยู่แล้ว โอ้โหเออดีไป แต่ว่ามันอันนี้มันโกงเกินไปคือเจ้าของเจ้าของคือฮิวตัวเอง โกงไปไหมโกงไปไหม costume จาก costume นี่ไงไอ้บ้า เฮ้ยเอาจริงดิไม่ ไอ้จะมาแล้ว โอ้โห โอเคพอแล้ว เฮ้ยแล้วใช้ทำไงอ่ะหรือว่าจะให้ตีบอสแล้วก็จะได้เพชรอุ้ยอะไรอ่ะ
Hello, motherfucker.
แมน แมนเลยเออ เดี๋ยวทำไม นี่มันแบบ โอ้โหโอ้เดี๋ยวปึ๊บปึ๊บ นี่มัน Oh my god Oh my god Oh my god Siren Head ยักษ์ดีว่ะโอ้มีตัวด้วย ไอ้ เอ้าได้เอ้า เอาไหมก็สวยดิโอ้โหขอบคุณอ้าวนี่มันอ้าวบาดเจ็บอ้าวบาด โอ้ดีไปก็ไม่เจอ เอานั่นไงจาก costume ไปกับไอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหตบ เออ โอ้โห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 ไม่เอาแล้วทำไมมันต้องซื้อบอสแล้วแต่ว่าอะไรไม่รู้ไม่ไม่วิ่งมาจะไม่ทันโอ้โห น่ากลัวโอ้โห โอ้โห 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 นี่มันกี่ทีแล้วเนี่ยเออเฮ้ยอย่า โอ้ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอยู่แล้วตัวอะไรเนี่ยช่างเถอะช่างเถอะไม่อยากรู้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 แต่ว่าไม่รู้อะไรแต่ไม่รู้อะไรไม่อยากรู้แล้วมันมันมันวิ่งมาเนี่ยโอ้โห ดีไหมอ๋อไม่ดีเออดีไป เฮ้ยกูแสดงว่ามันจะมีตัวหนึ่งจะปลอมตัวเป็นเสาไฟฟ้ามาเนี่ยเฮ้ย โหโหโห โอ้โหแหลกเลยแหลกโอ้ยแหลก นี่พาชมพาไปตายใช่ไหมเนี่ยฮะนะ โอ้โหใครใครปรับขนาดโหดูอย่างนี้น่าจะปรับให้ ปรับให้โซไม่ไหวต้องใช้รองเท้าวิ่งละเอ้ยเอ ต้องพาออกไปจากแหลกนี่โอ้โหสู้กับบอสตัวนี้ไม่ได้ เพราะอะไรมันแหลกเกินแหลกเกินเออนิ้วออกไปเร็วๆเออไม่ไหว ไม่ไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วครับพี่โอ้ไม่ไหวครับ โอ้พี่อดอยากก็ได้อะ เออ ขอเวลาแป๊บนึงตั้งค่าแป๊บนี่แหละอ่ะอยากได้ใช่ไหมได้พี่ จะตา ไม่ใช่ เออ อ่าโอเคเออโอเคแล้วก็พา อ่าไปที่เดิมใช่ไหมโอเค โอ้แต่ไม่อยาก ใส่หมอกเกินเพราะว่ามันมันเนี่ยมันแหละละแหละละ ฉันว่ามันต้องเจอ เดี๋ยวทำไมมันต้นไม้ลอยได้เนี่ยโอ้โห ไม่ช่างเถอะฉันไม่อยากจะรู้ฉันไม่อยากจะรู้อะไรเลยโอ้ยมันต้องใช้เวลา ว่าแต่ว่ามันมืดจังเออไฟฉายเราเราโง่จริงๆเลยเราโง่จริงเนี่ย ไม่ ไม่มีอะไรใช่ไหมโอเคดี ฮู้เจอแล้ว เอ้ยไม่อยากเชื่อเลยว่าเราต้องหามาเจอ เออคิดออกแล้วขับรถดีกว่าไปไปเลย let's go let's go ไปเลยไปเลยลูกลูกพ่อไป หนแม่งนะ โอ้โห เฮ้ยแต่ว่าโอ้โห ว้าวมีด้วยเอ้แต่ว่าไม่เห็น Siren Head เลยเนี่ย ฉันอยากจะเจอมันอีกเฮ้ยพูดถึงยังไม่ได้เลยโอ้โหใจดีจังเนอะ ว้าวกระสุนเนื้อมา แต่ว่ามันยิงทำไมเนี่ย <laughs> ว่าแต่ว่ามันไอ้ Siren Head มันหายไปไหนวะ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อไม่มีอ๋อ ว่าแต่ว่ามันยิงแบบเก็บกระสุนที่หว่าใช่ไหม เดี๋ยวไม่เจอนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพระสงสัยพี่ไม่ได้เล่นกับสู้กับบอสละโดนยิงฆ่าตายก่อนละ มาเลยเจ้า Siren Head อยู่ไหนเฮ้ยเป็น Siren Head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  ออกมาออกมาออกมาฉันไม้คาฉันไซเด นั่นแหละโอ้โอ้โหโอ้นี่ไงที่พาไปเกิดตายตรงนี้แต่ว่าไม่เห็นมีอะไรเลยนี่หว่าอ๋อใช่ เฮ้ยเดี๋ยวสิเออแล้วเสาไฟฟ้าไอ้ตัวนั้นอยู่ไหนอ่าฮะเจอแล้ว <laughs> เอาคืนได้ไม่ได้เอาคืนแกต้องตายนี่ไหนนี่ไหนมาเลยเจ้า Siren Head แกไม่เห็นฉันหรอกเพราะนายตัวสูงเกินโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนเอาไปก่อนเอาไปก่อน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  เราเป็นกันสิในสาวเลยแบบ ฆ่าได้สักตัวหนึ่งอะ ไม่รู้แหละตัวไหนก็ได้เฮ้ยโอ้ไม่เอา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 ครับพี่ไม่เอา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 ครับพี่ครับพี่ครับพี่ โอ้โอ้มี พอเข้าใจแล้วอ่านว่าไงเล่นเทส อืมอืมตายซะตายซะ มันต้องตายสักตัวแหละ เฮ้ยตายได้ได้แหละได้แหละนี่เลยนี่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  โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนโอ้ วิ่งมาเลยไม่ เออเออแค่นี้ก็รู้ละเข้าใจแล้ว โอเคแล้วเอาใจละนะครับ คนเละ ว่าเอ้ยตรงนี้มันคืออะไรนี่มันคือ โอ้ Cat to Dog นี่หว่าฉันเป็นแฟนพันธุ์แท้กับ Cat to Dog เลย นี่แน่ ไหนๆก็เจอแล้วล่ะอยากฆ่าให้ได้แล้ว ห้ามพี่ไม่ยอมหรอกอืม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  ยิงเข้าไปเออ โอเคถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเอ้าฉลามฉลามฉลาม โอ้เกือบฉลามเกือบโดนกินฉลามไปแล้วเออเกือบโดนกินฉลามไปแล้วเออ อ่าไหนเอาได้ไหน Cat to Dog Cat to Dog อยู่ไหนเนี่ยอ้าวเป็นอะไรวะ อ้าว อ้าวเป็นอะไรวะ อย่าบอกว่า Cat อย่าบอกว่า Cat to Dog โอ้โหว่าเดี๋ยว Cat to Dog โห ว่าไงบ้าง Cat to Dog อุ้ย ไอ้นี่ก็ตีจังเลยนี่เดี๋ยวโตตกเลย อืมตีที่ปลายก่อน โหเอ้ยเลือดเยอะขนาดนี้มันบ้าเปล่าให้บ้าไปแล้วเหรอ เออหาไอ้ตัวนี้ก็ได้ อืมอืมอืมเฮ้ยเดี๋ยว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 ตายเดี๋ยวตาย โทษ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยตายแล้วเฮ้ยอ้าวไม่ได้ก็เสร็จอ้าวถ้าตายแล้วก็ขอ เฮ้ยถ้า เราไปที่อื่นดีกว่า เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเสียงเสียงดังไปนิดหนึ่งหรือเปล่าบ้านของ Cat to Dog โอเคแต่ว่านี่อันนี้ที่ไหน ทำไมมันหลายที่จังเลย ตอนนี้อัปเดตมาแล้วแต่ว่าดูที่มันมีอะไรเนี่ย โอ้อันนี้อะไรบิงกี้ แม่ แหมน่านะ โอ้โหนี่มัน บิงกี้ เดี๋ยวนะบิงกี้ มาเห็นอาร์ตี้บิงกี้ What? เขาชื่อพิงกี้นะโอ้โหตายใครรู้จักในชื่อพิงกี้ไม่ใช่พิงกี้นะเด็กๆทั้งหลายนี่มันพิงกี้ ไอเนี้ยมาจากในเรื่องการ์ตูนของมาโพนี่ซึ่งเอามาในมันลงในเกม Mini World ครั้งแรกเลยนะแต่มันน่าจะนานแล้วล่ะนานแล้วนี่ตัวใหม่เลยอุ้ยแน่เลยเฮ้ย อุ้ยตัวชื่อ skin น่ามากมากเลยอ่าตัวต่อไปก็ไอ้นี่ กระต่ายลาบี้ อืมโอ้อู้ไอ้ยะเฮ้ยเท่อะ เอลซีเจ เฮ้ย สุดยอดกระต่ายเพียงเป็นกระเฮ้ยเท่อะ โฉมงามรูปผู้ชายอุ้ยหล่อเฮ้ย เหรอเอ้ยเปลี่ยนได้ด้วยอ่ะ เฮ้ยซื้ออุ้ยต้องราคาอูสี่ร้อยเก้าสิบแปดอ่ะโหราคาดีมากเลย แหม่อุ้ยสุดยอดเลย เอาละแล้วก็ ทีนี้ก็แล้วก็จบรายการกับก็โฆษณา ไปกันเลยต่อครับเลย อ้า no oh my god ลาก่อนเออบาย เยี่ยม อ่ะ โอเคพอแล้ว พอไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วโอ้โหอะไรไม่รู้มันต้องมาเจออะไรเนี่ยหวังว่าเดี๋ยวจะเพิ่งเจอนะ พอแล้วพอทันทีไม่เอาแล้ว เอาละเราคงเพียงจบเพียงคลิปเท่านี้กับการ แบบของ <laughs> โอ้กับบอส เอ ซี พี อะไรหลายตัวรวมทั้งกับไม่ใช่แค่ เอ ซี พี ธรรมดาอีกอ่ะบางทีก็ตบ เออแต่ว่าเอาล่ะถ้าทำคุณชอบเพียงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับและเจอกัน บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเย้บ๊ายบาย อันนี้ก็มาจังเลย